นี้นะแม่ถ้าเป็นคนอื่นหนูก็คิดว่า
แม่อยากเล่าแลกเปลี่ยนหนูไหม อืม
เขาน่าจะเลิกกับหนูไปแล้วแหละ แล้วหนูรวมถึงคิดว่าถ้าแม่ได้ฟังแม่ก็คิดว่าแม่ก็น่าจะเลิกกับหนูไปแล้ว
อืม เป็นยังไงล่ะเธอ
เมื่อวานนี้ก็คือตอนเย็นบ้านเรา หนูก็ทำงานแบบท่องคำศัพท์ของหนูไปแหละที่หนูเล่าให้ฟังแหละบอกว่าหนูทักเขาไปแล้วเขาบอกว่าเขาอยู่ข้างนอกตรงนี้น่ะแล้วเขาก็ไม่ถามหนูสักคำว่าแบบอยากเห็นไหมนั่นนี่นั่น
อืม อืม เออ
เขาอาจจะรอให้หนูพูดเองหรอมั้งเพราะปกติหนูจะพูดเองไงว่าอยากเจออยากเห็นเองอะไรอย่างนี้น่ะ
อืม
แล้วทีนี้มาหนูก็เลยเงียบไปก่อนหนูก็เลยบอกว่าเออฉันจะท่องคำศัพท์รอคุณ สักพักหนึ่งหนูคิดยังไงก็ไม่รู้ประสาทขึ้นอ่ะแม่
อืม
พูดหนูก็เลยคอไปเออหนูก็เลยทักไปก่อนคุณอยู่กับใครหรือเปล่าเปล่าฉันอยู่คนเดียวฉันมาช้อปปิ้งเขาเลยตอบมาอย่างนี้
อืม
เขาก็เลยรีบ call มาทันที เขาเลยรีบ call เห็นไหมฉันอยู่ช้อปปิ้งเขาก็เลยรีบชี้ไปตรงที่โซนอาหารน่ะชี้เขาก็โยเกิร์ตอะไรเขาก็สอนหนูไป
เธอว่าเวลามันไม่เหมือนคนไทยนะหนูนะ
ฉันอยู่คนเดียว
ไม่เหมือนคนไทยยังไงเหรอ คนไทยนี่โทรศัพท์นี่คุยกันไปในนั้นในนี้โชว์นั่นโชว์นี่แล้วก็ถ่ายรูปแต่แม่ไปอยู่บ้านเขาฝรั่งไม่เคยถ่ายรูป ของเรานี่เห็นอะไรก็ถ่ายรูปแม่อยากเล่าให้เธอฟังตรงจุดนี้เพื่อเธอจะได้เปลี่ยนแนวคิดบ้างลูกชายของแม่เนี่ยไปเยี่ยมที่ฮอลแลนด์นะไปที่
ค่ะ
กรุงเฮกลูกสาวของคุณตะวันเนี่ยอยู่ที่นั่น แล้วตอนนี้เขาก็ ไปช่วย ซ่อมบ้านหรืออะไรเพราะว่าลูกสาวเขากำลังท้องโตมากเลยก็ไปช่วยลูกเขยคุณตะวันนี่แหละพอเสร็จแล้วตอนเย็นเนี่ยเขาก็พาไปดื่มก็ลูกชายแม่ก็ถ่ายรูปเนาะเขาไปเที่ยวต่างประเทศเนาะเธอเนาะก็ถ่ายรูปก็ท่านั้นท่านี้เอ้าเธอถ่ายรูปอีกแล้วเหรอเอ้าเธอถ่ายรูปอีกแล้วเหรอเอ้า
อืม ค่ะ อืม อ๋อ
อะไรแค่ยกเบียร์นี่ก็ถ่ายรูปซึ่งเขาไม่เคยเห็น
อ๋อ
แต่ของเราเนี่ยทุกวิธี
ถ่ายรูปปาร์ตี้แบบที่เมืองนี่เหรอคะ
ก็คือเราไปอะไรเราไปเที่ยวน่ะเนาะเราก็ต้องมีถ่ายรูปอะไรโชว์อะไรบ้างหรือว่าไปดื่มไปอะไรนิดๆหน่อยๆวันหนึ่งก็สี่ห้ารูปนี่ก็ถือว่าน้อยมากแม่น่ะไปถ่ายไปแต่ละวันเนี่ยแม่ได้เป็น500-600รูปนุ่น
อ๋อ ค่ะค่ะ อืม
<laughs> แต่ของเขานี่
ไหนๆกูได้ถ่ายไหนๆกูได้มาแล้วใช่ไหม
ลูกชายของแม่ก็ไปทำงานช่วยถ่ายรูปไปแก้ห้าหกรูปเขาว่าอ้าวเธอถ่ายรูปอีกแล้วเหรออะไรประมาณนี้นี่ไงนี่คือความแตกต่าง
ไหนๆฉันได้มาแล้วฉันต้อง
เขาไม่เข้าใจลูกเขาไม่เข้าใจ
อ๋อเพิ่งรู้นี่เองขอบคุณมากๆเลยนะแม่
อืม เห็นไหม
คราวนี้หนูจะเปลี่ยนใหม่แล้วทีนี้นี่
เออแล้วตอนนี้เนี่ยถ้าเผื่อว่าเขาไปซื้อไปช็อปของในไอ้ซูเปอร์มาร์ทเนาะ เขาไปเรียบร้อยแล้วเขาก็โชว์เอากล้องโชว์อย่างนั้นรูปนี่เขาว่าอีตานี่เป็นบ้าแล้ว
ค่ะ
แก่แล้วยังเป็นบ้าอีกว่าเธอเฮ้ยต้องเข้าใจสถานภาพบ้านเขาลูกอืม
อืม อ๋อ ค่ะอ๋อคราวนี้เข้าใจแล้วทีนี้นี่เขาก็รีบ
เออ
call มาใหญ่เลยนะ
เออ
เขาก็เลยบอกว่า you get ยัง you โอเคไหมอะไรอย่างนี้คุณสบายใจหรือยังฉันอยู่คนเดียว
เออเห็นไหม อืม
ตอนนี้เดี๋ยวฉันขอ
อย่าไปจับผิดเขาหนูเอยใครจะเป็นของเราให้มันเป็นของเราใครไม่ใช่ก็ช่างมันเราก็หาใหม่เธอยังอายุ28ยังมีโอกาสอีกเยอะเธอไม่ต้องสนใจ60หรอก
ตัวนั้นก่อนนะ ใช่ ค่ะ
<laughs> มีคุณค่าจริง
แต่บุญแค่ไหนแล้วใช่ไหมที่เขายังแบบเอาใจเราอย่างนี้ใช่ไหม
ๆโอ้ยมันเกินไปเธอนั่นแหละมันเกินไปเว้ยอยู่กับแม่มา 3 ปีแล้วยังไม่ได้ปรับเท่าไหร่เลยนะเมย์
เขายังแบบ ใช่ ค่ะนั่นแหละ ทีนี้หนูก็เลยโอเคเขาเลย แบบพี่ว่าส่ง message มาแหละบอกว่าคุณแบบพี่ว่า อะไรกับว่าขี้หึงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละหนูก็เลยโนฉันไม่ได้คุณทำไมคุณมาว่าฉันอย่างนี้หนูก็รีบคอกลับไปหนูกลัวเขาโกรธหนูไง
เออ เออ
หนูกลัวเหมือนอย่างเหตุการณ์ที่ผ่านมานั่นอีกไง
เออ นี่แหละแม่ก็เล่าให้เธอฟังเธอจะได้ปรับใจว่า
เหมือนเหมือนกับผู้ชายที่อื่น
เวลาเขาเป็นเวลาส่วนตัวเช่นเขาทำงานบ้านเขา
ค่ะ ค่ะ
อะไรก็ช่างที่เขาทำไอ้ส่วนตัวหรือรีดผ้าหรือบางทีบางคนเขาก็ไม่อยากโชว์แล้วก็พวกไปตลาดตะลีหรือออกไปในชุมชนซึ่งเขาไม่สามารถที่จะโชว์เธอได้เธอก็ไม่นั่นแล้วก็ยังไปถามจู้จี้จุกจิกหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
เขาอยู่ในชุมชนของเขาหรือเขาไปดื่มเขาไปดื่งอะไรเงี้ยคือคนอื่นจะดูว่าเขาแปลกนะหนูนะต้องให้เกียรติเขาด้วยจุดนี้
ดีนะ ดีนะที่วันนี้ที่แม่มาคุยกับหนูแบบนี้
โอ้แม่นะนี่โทรหาเธอก่อนนะเธอ
ก็คือ
อืม
ใช่ว่าเมื่อคืนนี้พอเขาบอกว่าเขาจะไปทำกับข้าวเอ้าคุณทำกับข้าวคุณจะไม่ให้ฉันเห็นเลยหรือไงเขาก็บอกว่า อัน sleep you sleep you sleep good night
เพราะว่ามันเที่ยงคืนเธอแล้วยังไปตามดูเขาอีกทุกรอบ อืม
ใช่ทีนี้เขาก็เลย you sleep หนูก็เลยเออโอเคปล่อยผ่านไปเถอะอะไรอย่างนี้หนูก็
แล้วผู้สูงอายุเนี่ยเขาจะต้องให้เธอได้พักผ่อนบ้างเพราะพรุ่งนี้เธอจะไปทำงานนี่คือนิสัยของผู้สูงอายุเนาะแต่เวลาเธอคุยด้วยเนี่ย เขาจะห่วงใยสุขภาพเราด้วยไอ้นี่เพราะว่าที่บ้านเรานี่ก็เที่ยงคืนแล้วของเขาถึงเวลากินข้าวคือ6
อ๋อ
โมงถูกไหม หกโมงเขากินข้าวหรือทุ่มหนึ่งอะไรเนี่ยเธอยังไปอยู่ถึงตีหนึ่งตีสองหรืออะไรประมาณนี้บ้านเราไข้นะเธอแม่เคยคุยกับพ่อเขาเนี่ย
ค่ะ อืม
จนกระทั่ง เลือดผิดปกตินู่นนะเธอ
โห
ทำไมเหรอเพราะว่าเรามีตรวจสุขภาพเนี่ยเขาบอกว่าทำไมแม่รู้แม่ไปตรวจไอ้พวกไอ้เซลล์เม็ดเลือดเนี่ย
ไม่น่าล่ะเขาค่อย ค่ะ
เออ เขาตรวจเรียบร้อยแล้วเซลล์เม็ดเลือดผิดปกติมักพบในคนนอนดึก หรือนอนไม่พอนั่นเห็นไหมเขารู้หมดทุกจุดนะเธอ
อืม แสดงว่าเขาอาจจะคิดอย่างนั้นเนาะ
ประกัน มัน มันก็คือแต่ว่าถ้าคุยกับผู้สูงอายุเนี่ยเขาส่วนมากเขาจะคิดเรื่องสุขภาพซึ่งแตกต่างจากคนอายุยังน้อยอืม
ค่ะแม่ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อ้าวได้หลายประโยคแล้วนี่เธอ
ส่วนเขาจะไม่ให้เราดูอ่ะก็ช่างเขาเนาะแม่เนาะ
ใช่เราต้องมีชีวิตของเราบ้างแล้วเขาก็ต้องมีชีวิตของเขา
เราคิดในทางที่ดี ค่ะ
มีความเป็นส่วนตัว
ค่ะ
ไม่ใช่จะไปรู้ทุกจุดที่ในชีวิตของเขาอืม
ค่ะ
yes
ค่ะ อืม
เรียนรู้กันไปได้พูดคุยมันก็ได้ไอ้ปรับแนวคิด
อ๋อเข้าใจแล้ว ส่วน แล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งค่ะแม่ก็คือ
โอเค ว่ามา
จริงอยู่ที่แบบที่ว่าเขาคุยกับเราวันไหนที่เขาว่างเต็มที่แต่ว่าวันไหนที่เขา ลดแบบเขาลดการคุยลงอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปสงสัยในทางที่ไม่ดีใช่ไหมคะ
อืม ถ้าเรา
เออ
พูดง่ายๆพูดง่ายๆของคุณคนนี้ในสายตาของแม่มันก็ไม่ใช่รักที่จะครองเรือนนะมันยังเป็นเหมือนกับว่าเป็นเพื่อนคนรู้จักอันนี้คือแม่อ่านไปอย่างของเธอ
ค่ะแม่
เพราะหนึ่งละเราก็ยังไม่เคยพบเจอเขา อืม
ค่ะ
สองก็คืออายุที่แตกต่างคือสถานภาพทั่วไป แม่อยากเล่าให้ฟังกรณีของพ่อเนี่ยแม่ก็เคยพูดคุยว่าเธอคิดยังไงกับฝรั่งที่มาควงสาวอายุน้อย
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ของพ่อเขาก็เป็นจิตแพทย์ เขาบอกในแวดวงสังคมเขาเขาจะไม่
ค่ะ
คือถ้าเผื่อคนที่เหมือนกับว่าอยาก show off หรืออะไรอย่างประมาณนี้เขาก็อาจจะอยากมีผู้หญิงอายุน้อยเข้าไปครองเรือนแต่ว่าถ้าในกรณีของพ่อเนี่ยเขาจะไม่เอาเลย
ค่ะ อืม อืม
แนวคิดแนวอ่านแล้วก็สภาพสังคมจะมองเขายังไง
ค่ะ
คือเขายังแคร์สังคมเพราะสังคมของเขามันก็ระดับที่ว่าเป็นคนมีการศึกษาหรือว่าการครองเรือนของเขาเขาไม่ได้เฟี้ยวฟ้าวแต่ว่าถ้าเป็นหนุ่มพวกเฟี้ยวฟ้าวเนี่ยเขาก็อยาก
ค่ะ อื ม
show off ว่าฉันได้ควงผู้หญิงอายุยังน้อย ตัวนี้แม่ก็
ไม่น่าล่ะเขาค่อยแบบพี่ว่าไม่บอกอะไรหนูมากอะไรอย่างนี้น่ะเขาบอกว่าต้องเจอกันก่อน
อืม ใช
เพราะว่าหนูถามเขาบอกว่าฉันขออีเมลคุณไว้ได้ไหมอีเมลเบอร์โทรที่อยู่คุณเพราะว่าเหตุผลที่ฉันขอเผื่อเราขาดการติดต่อกันเผื่อฉันเป็นอะไรหรือว่าคุณเป็นอะไรเขาบอกว่าคุณอย่าไปพึ่งถึงขนาดนั้นเลยเราต้องเจอกันก่อน
่ อืม อืม ก็ ใช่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 
ถ้าเราเจอกันก่อนฉันจะให้คุณทุกอย่างเลย
อ่าก็คือเขาก็ระวังตัวมันก็เป็นเรื่องที่ดี
อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าคนที่เคยประสบการณ์ของอายุเนาะมันก็มี
ค่ะ ค่ะ
คำว่าเรียนรู้มีปัญหามีการเรียนรู้มาเยอะอย่างนั้นเขาก็มีการระมัดระวังก็เป็นเรื่องโอเคก็ถือว่าเป็นผู้ชายที่ดี
อื ม ค่ะ อืม
แต่ถ้าเผื่ออะไรก็โยนมาให้แล้วก็มีอะไรก็เอามาให้เธอหมดผู้ชายคนนั้นไม่สามารถดูแลเราได้บางคนหลายคนนี่บอกว่าชอบผู้ชายเปย์มีอะไรก็เปย์เราหมดหาได้เราให้เราหมดอย่างนั้นเนี่ยเราจะไม่มีอนาคตเพราะว่าอะไรมันเปย์หรือว่าไปดื่มไปกินไปอะไรเงินมันหมด
แล้วทีนี้ ค่ะ อื
แต่ว่าถ้าผู้ชายขี้เหนียวอ๋อฉันไม่อยากได้ผู้ชายขี้เหนียวเป็นแฟนเป็นไรแต่เขามีข้อดีนะคือเขามีการบริหารจัดการแล้วก็แบ่งสรรเงินที่เขามี
ค่ะ อืม
แม่ก็
ค่ะ
แม่ก็ชื่นชมผู้ชายรู้จักแบ่งสรรแล้วก็บริหารจัดการเงินนะ
ค่ะ
อืมอย่างนั้น
เมื่อวานนี้เขาก็เลยเห็นว่าแบบน้ำท่วมหน้าบ้านเขาก็ดูนะแต่ว่าเขาก็ถามแค่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหนูก็เลยบอกว่าน้ำท่วมหน้าบ้านฉันแต่หนูก็ไม่พูดดราม่านะเหมือนอย่างที่แม่สอนหรือว่าทุกคนสอนหนูแหละว่าไม่ต้องไปพูดดราม่าหรอกอะไรอย่างนี้น่ะ
อืม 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 อืม
ตอนนั้นหนูก็ใช้ชีวิตของหนูไปเขาก็ดูแล้วเขาก็ไม่ติเตียงนะเขาก็โอ้ฉันรู้ละเขาก็นั่งดูของเขาเพราะว่าเปิดกล้องไงเขาก็ดูของเขาหนูก็ทำของหนูไปให้เขาเห็น
อืม ก็แลกเปลี่ยนวิชาชีวิตด้วยกัน เขาก็ดูเรา เราก็เรียนรู้จากเขา
อืม
เพราะเราอยากไปอยู่ต่างประเทศหรือว่าเราอยากมีแฟนต่างชาติเราก็เรียนรู้
ค่ะ
ครูนี้อาจจะกลายเป็นแฟนหรือครูนี้ก็เป็นแค่ครูอืม
อืม ค่ะ
แม่อยากเล่าเรื่องของหนูคนหนึ่ง หนูคนหนึ่งก็ลูกในกลุ่มของเรานี่แหละ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
หนูคนนี้เนี่ยเขาก็มีแฟนอายุเยอะ เหมือนที่พวกเธอเป็นเนี่ยแหละแฟนอายุเยอะ
ค่ะ ค่ะ
เออก็ เขาก็มาเขาบอกว่าเขา เออแฟนเขาเสียชีวิตแล้วเขาก็มาเข้าวงการ
ค่ะ
เข้าวงการก็พูดคุยกับแม่ก็มาปรับเปลี่ยนแนวคิดไปอะไรเขาก็มีเดทกับหนุ่มอายุเยอะ เขาบอกผู้ชายคนนี้พูดแต่เรื่องเซ็กส์นะแม่นะมันเป็นยังไงเขาเป็นตำรวจอะไรอย่างนี้แล้วก็ฐานะเขาก็โอเคแต่ว่าเขาพูดแต่เรื่องเซ็กส์
ค่ะ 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 ค่ะ
เธอก็ลองดูถ้าเผื่อนิสัยใจคออะไรเนี่ยมันโอเคบางทีคนที่เขาไม่มีอะไรบางทีเขาก็ไม่เชิงว่าพูดไอ้เซ็กส์เพราะว่าเขาเป็นคนติดเซ็กส์หรืออะไรเธอมาน่ะถ้าเธอคิดว่าคนนี้มันโอเคอยู่เธอถวายมันไปเลย
ค่ะ ค่ะ
ถวายแบบสุดชีวิตไปเลยเอาแบบมันคานเลยนะลูกนะนี่เพราะเราก็ไม่ได้เป็นสาวโสดสาวสดอะไรลูกเต้าหรืออะไรอะไรก็แม่ก็ว่าไปถวายมันจน
ค่ะ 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 ใช่ ค่ะ
ขามันลากไปเลยนะ โอ้เจ้านี้เขาก็ไปเดทนะเธอ
ใช่ ผมเมื่อคืนนี่หนูยั่วแกเต็มที่เลยแหละ
เอาไว้ อันนี้พอไปเดทนะก็คือนิสัยเขาดีฐานะเขาก็โอเค
ค่ะ
พอไปเดทได้2 วันลูกสาวแม่เขาก็ send message หาแม่ว่าแม่ เออหนูทำอย่างที่แม่บอกเลยเพราะว่าตามที่ได้พบปะกันแล้วเขาก็โอเคอยู่
เออ
อืม
อ๋อ
เออแต่ว่าเขาคนนี้คือเขาไม่มีเซ็กส์มานานพูดง่ายๆเขาหิวพูดง่ายๆ
อืม
เออพอถวายไปเรียบร้อยผ่านมาอีกสี่วันที่สี่
ค่ะ
ตอนนี้ผู้ชายคนนี้นี่เปย์เลยนะเปย์ส่งเงินไปให้ลูกหนูส่งเงินไปให้แม่หนูก็หลายบาทน่ะ
ค่ะ โห
อืมส่งไปให้เยอะเยอะอยู่พอสมควรพอวันที่เจ็ดผู้ชายคนนี้เนี่ย
ค่ะ
ขอเลี้ยงดู ขอเลี้ยงดูเลยนะเธอนะขอเลี้ยงดูเลยนะผู้ชายคนนี้แต่ไม่ขอแต่งงาน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอายุต่างกันเยอะ แต่ว่าให้ไปเที่ยวบ้านเขาได้ไปอะไรได้แต่จะไม่แต่งงานเขาบอกงี้อืม
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละ
แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะก็เป็นตานั้นอยู่เด้
เออก็จนกระทั่งพออยู่กันไอ้ลูกสาวแม่ก็บอกว่าถ้าไม่แต่งงานเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผ่านมาปีหนึ่งคือเขาส่งเสียคือส่งลูก5,000ส่งแม่5,000ส่งนางหนูนี่ 40,000 เธอดูสิว่าเขาจ่ายเยอะอยู่นะสำหรับหนุ่มคนนี้
เออ ค่ะ โอ้
ตอนนี้ก็
ค่ะ
แต่ว่านางหนูคนนี้ของแม่เขาก็อยากแต่งงานมีชีวิตสมรสที่ดีเออ
อ่ะ ค่ะ
เขาก็บอกผู้ชายคนนี้ว่าเออนะฉันก็คิดอยากแต่งงานเพราะฉันก็อายุยังน้อยคือ40แล้วล่ะทางผู้ชายคนนั้นก็60ห่างกัน20 ปีเขาก็บอกโอเคก็แล้วแต่คุณนะก็อย่างนั้นอย่างนี้คุณก็สามารถไปเดทได้ผู้ชายจะว่างคุณสามารถไปเดทได้แล้วก็ไปดูถ้าเผื่อมันดี
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณก็แต่งงานได้แต่ถ้าเผื่อว่ามันไม่ดีเออ ฉันก็ยอมรับคุณอยู่นะแต่ว่าสารภาพคือเราเป็นเพื่อนหญิงเพื่อนชายฉันก็มาเยี่ยมเธอเหมือนเดิมแต่ว่าจะไม่มีการจดทะเบียนสมรส
ค่ะ
นั่นแหละเจ้าหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ลูกสาวแม่คนนั้นเขาก็
ค่ะ อ๋อ
ไปเดทกับผู้ชายคนที่สองคนนั้นเขาก็แต่งงานแล้วก็
ค่ะ อ
ไปแต่ผู้หญิงส่วนลูกชายอายุที่
ืม
3 ขวบ
ค่ะ
คิดว่าตอนนี้เขาย้ายไปอยู่ด้วยกันละแม่คิด
อ๋อ
แม่ไม่ได้ติดตามเท่าไหร่เพราะนานๆถึงจะทักทายกันมาก็มันแล้วแต่คือตอนแรกก็ตีว่าผู้ชายคนนั้นเป็นครูซะเพราะว่าเขาก็ยังไม่เคยแชทยังไม่เคยเดทยังไม่เคยอะไร
ค่ะ
แต่แม่สอบถามรอบทิศทางแล้วรอบทิศทางคือสอบถามข้อมูลพื้นฐานของผู้หญิงเรานี่แหละว่ามันน่าจะยังไงยังไงแม่ก็บอกเออเธอก็ลองดูไว้เราก็ไม่ใช่ผู้สาวซิงซิงแล้วล่ะก็ทำไปอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
อืมจ้ะ
ค่ะแม่ หนูจะปรับเปลี่ยนใหม่ค่ะแม่คราวนี้หนูรู้แล้วแหละว่าเออ ว่าถ้าเกิดเขาไม่ให้ดูตรงนั้นตรงนี้แต่ถ้าเกิดเราถามแต่เขาก็มีขีดจำกัดของเขานะแม่แต่ว่าเขาก็ไม่เคยด่า
อืม อืม ถูกต้องเขามีขีดจำกัด
อันไหนที่เขาให้ดูได้เขาจะให้แต่ถ้าอันไหนที่เขาดูให้เหมือนอย่างที่หนูเล่าให้ฟังว่า
อืม